모두를 지키는 것부터 시작이다.
เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมจัดๆนะครับที่รู้สึกว่าเติมเกมในเกมเนี่ยมันค่อนข้างแบบรุนแรงมากๆเลยทำไมมันแพงอะไรขนาดนี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนโอ้โหลดแบบลดเยอะมากๆจริงๆถูกกว่าเติมเองแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่เชื่อลองดูราคาได้เลยครับนี่เลยฮะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนครับ
모두를 지키는 것부터 시작이다.
สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้แล้วผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่ารินนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งใน PVP ที่ต้องหยิบมาใช้งานครับเพราะว่าโหดมากๆนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลงPVP Arena ให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พามาดูสกิลแบบจัดเต็มด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณโกมากๆนะครับที่ให้ผมเข้ารหัสผ่านมาเล่นมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับท่านผู้ชมโอเคมา ไปดูไปอ่านสกิลกันคร่าวๆกันก่อนละกันเนาะฟังคร่าวๆนะครับสำหรับ passive นะครับของรินนะครับ cooldown ทักษะนะครับระหว่างการโจมตีปกติอย่างต่อเนื่องนะครับมีโอกาส 20% ที่จะทำให้เป้าหมายทั้งหมดนะครับตาบอดในพื้นที่วงกลมนะครับ6 เมตรนะครับที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เป้าหมายและการโจมตีทั้งหมดจะถูกโจมตี critical นะครับ อ่ะ โอเคนะครับไปดูสกิลแรกกันก่อนเลยนะครับ สกิลแรกนะครับ cooldown 43 วินาทีนะครับเพิ่มความเสียหายที่ไม่สามารถกำจัดได้นะครับให้เอฟเฟกที่ไม่รู้จักและมีโอกาส 100% นะครับที่จะทำให้เอฟเฟกการ reset cooldown ของ Dragon Lord และ Dragon Ward นะแก่คุณนะครับอ่ะไปดูสกิลถัดมานะครับอันนี้อ่านคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสกิลต่อมานะครับ cooldown อยู่ที่ 28 วินาทีนะครับระยะที่ใช้ได้นะครับ 10M นะครับสร้างความเสียหายที่ 350% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่วงกลมนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่เป้าหมายนะครับและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 436% ของพลังโจมตีต่อเป้าหมายที่ตาบอดและมีโอกาส 100% นะครับที่จะเป็นประโยชน์ให้ผลของการยกเลิกผลกระทบนะครับท่านผู้ชม มาดูสกิลที่ 3 นะครับสกิลนี้นะครับ cooldown 28 วินาทีนะครับระยะทางที่ใช้ได้นะครับ 10 เมตรนะครับหมายถึง 350% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดในระยะตรงนะครับด้านหน้านะฮะโหดมากๆสกิลนี้นะครับรวมทั้งคนรอบข้างด้วยโดยมีโอกาส 100% นะครับที่จะดึงเอฟเฟกต์ด้านหน้า 10M และโอกาส 60% ที่จะทำให้ตาบอดนะครับท่านผู้ชม ตัวละครตัวนี้นะครับสวยมากๆเลยสกิลข้างในเดี๋ยวผมอยากให้ไปดูมากๆแล้วมาอ่าน ulti ให้ฟังก่อนนะครับท่านผู้ชม นะ ระยะที่ใช้ได้นะครับอยู่ที่ 10 เมตรนะครับเล็งไปที่เป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายที่ 775% ของ Attack แก่เป้าหมายทั้งหมดในระยะวงกลมนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 724% ของ Attack แก่เป้าหมายที่ตาบอดนะฮะมีโอกาส 100% ที่จะเกิดผล ดีปัดเป่าผลนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสกิลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสกิลในเกมกันเลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆเราเข้ามารหัสแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ โอเคเพื่อนๆนี่เลย นะครับลักษณะนะครับของคุณลินนะครับท่านผู้ชม มังกรชมพูนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดู skill ใน อารีนากันเลยดีกว่าเนาะ PVP นะครับท่านผู้ชม บางคนอาจจะมอง skill ของรินไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับผมให้มาดูแบบ skill อะไรคร่าวๆของรินก่อนนะฮะ นี่ก็รินยังไม่ตายนะครับอยู่หลังสุดเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้โห รหัสของคุณโกนี่คือโหดเอาเรื่องเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โหดจัดนะฮะนี่เห็นไหม โอ้โหแต่ยังไงจะตายไหมจะตายไหมลินยังไงเจอเอสโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ รินอย่างโหดนะครับยืนหนึ่งนะฮะยืนหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบไอ้นี่กันบ้างนะครับแบบต่อสู้บอสนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับจะได้เห็นชัดๆ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะ และถ้าใครอยากชมตัวละครตัวไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องโกด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ